เสิร์ฟโอ้โหตกหลุมเสิร์ฟเบ็ดเหยื่อลูกกบครับพี่น้อง ฝนก็ตกลิ้นครับเมื่อคืนนี่ หลังนี้ถือแล้วครับพี่น้อง โอ้ตัวงามเลยพี่น้อง โกดพี่น้องหลังนี้มีแม่นถือหรือเปล่าพี่น้อง ปลาเสริมหรือปลาตองแต่แกงเล่นๆเบ็ดเกือบร้อย ได้ปลาจากตัวดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็ลองเบิ่งซั่นแหล้วเจ้าก็อย่าเฮ็ดตอนหลงหลายแม่เนาะ
ปลา โกดปลาเสริมพี่น้อง จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดี มากินมกป่าครับมกหมอครับพี่น้องเสือน้ำอ้อเจาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อน้อยเอามาหายามเบ็ดครับ มาเด้อพี่น้องมายามเบ็ดน้ำเดียวนะครับเสื้อไว้หนองสองห้องแน่น้ำยังแน่ครับพี่น้อง แจงพอดีครับ ถ้าไปรุ่นกันเด้อครับพี่น้อง เสิร์ฟโอ้โหตกหลุม โอ้เสิร์ฟเบ็ดเหยื่อลูกกบครับพี่น้อง ขึ้นนิ่งเถอะละ คือบ่น้อพี่น้องเอ้ย ล้างเลิกคือมีติงติง คันมีคือก็เราไปยามน้ำอยู่น้ำยังก่อนครับพี่น้อง ยังเรามาฮื้อทีหลังครับ เยี่ยมเบิ่งหนองนี่ก่อนครับ เสือไว้หนองสองห้องแน่แล้วก็น้ำยังแน่ครับพี่น้อง ฝนก็ตกลิ้นครับเมื่อคืนนี่หามีแห้งดอกครับพี่น้องโอ้มีคือดอกครับมีติงติงอยู่หลังนี้ก็ได้ เสือเหยื่อลูกกบครับเหยื่อร้อนบ่พุ่น เหยื่อปลาร้อนอยู่ไม่ได้แนวถือครับพี่น้องเดี๋ยวยามก่อน หลังนี้ถือแล้วครับพี่น้อง หาจักปลาเลยครับ ไปตั้ง ไปห้องนั้นง่าไม่อยู่ขาติงนอดๆเนี่ยคือติงมีแห้งไปเลยครับพี่น้องถอนคันก่อน โอ้ปลาเสื่อมปลาเสื่อมพี่น้อง ปลาเสื่อมตัวงามอยู่ โอ้เสียงกบห้อง โอ้ตัวงามอยู่ได้พี่น้องนะตัวปลาเสื่อมนะ ยามมาสี่ห้าหลังหกหลังแล้วได้ครับพี่น้องก็เห็นปลาเสริมตัวนึงเห็นได้ครับ โอ้ตัวปลาเสริมไหมงามแต่ว่า อุ้ย แต้มหนึ่งละพี่น้องเดี๋ยวปลดหัวถงก็เด้อบาดนี้ หลังนี้แต่ขั้นเบ็ดติงนึบๆอยู่ครับพี่น้อง โอ้โนดซี่สั่งหลังอยู่พี่น้อง ปรากฏตัวนี้ เมื่อยดีแล้วนี่ ครับพี่น้อง ปรากฏครับ ตัวมีใหญ่ปลาเลือดแล้วครับพองามๆนี่แหละครับพี่น้อง ปรากฏพี่น้อง ตัวที่สองครับพี่น้อง อยู่หนองสองห้องครับตอนนี้ ยามจะเบิดแล้วล่ะยังอยู่สองหลังสามหลังครับพี่น้อง ทางท่านส่งแล้วมีคือดอกครับสามหลังนะ เอาเดี๋ยวเราปลดเฮาถงก่อนครับพี่น้อง ตัวปรากฏ ตัวมีใหญ่ไปเลยครับพองามๆ ตอนนี้ลงมาน้ำยั่งแล้วครับพี่น้อง ถมไว้ดีๆพังเบิดครับพี่น้อง ต้นยูคาก็ไปหลายต้นแล้วครับ อยู่มองหัวหน้าพอน้อยนี่แหละ มาลุ้นน้ำยั่งเด้อครับพี่น้องบาดนี้ ซื้อไว้น้ำยั่งนี่ หลังนี่มีแม่นถือหรือเปล่าพี่น้อง ปลาเสริมหรือปลาตองแต่แกงเล่นๆโอ้ปลาตองพี่น้อง ตัวมีใหญ่ดอกครับปลาตองน้อย ปลาตองน้อยธรรมดาครับนี่ พองามๆนี่แหละ เสือเบ็ดเหยื่อลูกกบลูกหวกนี่แหละครับพี่น้องไข่ยุมีขันตายครับขันตายเน่าไวถ้าได้ปลาตองครับ สด ตัวพองามๆครับพี่น้อง หลังทัดไปคือทรงละมีคือครับพี่น้องเดี๋ยวปลดเฮาถงก่อน น้ำมันยังใสโพดครับพี่น้องฝนตกอยู่มีแห้งตกแบบลิ่นๆครับ หลังต่อหน้านี่กระถืออยู่ได้ครับพี่น้องแล้วมันปรากฏน้อยแล้วตีงนงนางนงนางอยู่ พาพี่น้องชมบรรยากาศครับ คนพายเรือลุงหนอมเราไปเกี่ยวหญ้าครับหาหญ้าให้งู พายเรือล่องล่องน้ำห้องยังครับพี่น้อง ฮะถ้ามาลุ้นหลังนี้นะครับพี่น้อง โอ้มันบอนดีอยู่บ่ลุงหนอมฟังนั่น มันขามไปยากนี่ละ <laughs> โอ้ปรากฏอีหลีครับพี่น้อง พองามๆนี่แหละครับตัวมีใหญ่ปานเลย โอ้โอ้หลุดซะเนาะ ดินปะปับหลุดปัดเลยโอ้ยมีไหวได้เนาะพี่น้อง นี่ ตัวปรากฏครับพี่น้อง พองามๆนี่แหละครับ เบ็ดยามแล้วล่ะครับพี่น้องมีมีถือครับ เบ็ดเกือบร้อย ได้ปลาจากตัวดอก ถืออยู่ฮะมีถือหลายครับสามสี่ตัวห้าตัวครับพี่น้อง บัดนี้ พ่อน้อยว่าเอามองลงไปกลางไว้กลางกุดโกงนี่กันนะมันมีซองหนึ่งเป็นเปลี่ยนเห็นปลามันบอนครับ เดินนั่นแหละครับพี่น้อง เดินน้อยๆนั่นแหละ คือจอกมันหุ้มมาเบิดครับบัดนี้มันยังซองนึงครับก็เลยแบบ ไปกลางมองไว้ลองเบิ่งกันนะสนห้ามันถือครับพี่น้อง เพราะว่าเตรียมมองมานำอยู่ครับเนี่ย เอามองมาผืนนึงครับพี่น้องถึงมองถึงแหผมได้ติดรถมาเนี่ยอุปกรณ์หาอยู่หากินเบิ่งแน่มัดเบ็ดครับพี่น้อง ได้ปลาสำนั่นแหละครับ เรามองลงเสื้อไว้จากเซียนก่อนครับ ฮะพอได้ลุ้นครับพี่น้อง ปานนั้นจังละพาพี่น้องมายามครับเสื้อไว้ก่อนเสื้อไว้ตอนเช้านี่แหละครับ โอ้ ปดมานำได้ครับพี่น้องเยอะก็ได้คน เสื้อเยอะ ลูกกบครับหัวกบ
หมกหมก
นี่เด้ได้ก็ได้ครับพี่น้อง
พอดีได้หมก
ผลงานที่ได้มาปลาจากตัวนี่ก็ถือเบ็ดได้พี่น้องนะ แต่เงินหลายมันปลาขาวน้อย ละมกตะปาน
เออสองสามตัวอืม
ปลากด ปลากดปลาเสื่อมนี่เนาะ
อันนี้เราฝากไว้ถ้าก้อยเถอะ
อืม บ่เอานั้นบ่
อืม แม่น
ก้อยแล้วก็โคเนาะ
แม่น
เออใส่อันเอาหวกอันมกใส่น้ำนี่ได้ยาย เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแป๊บนึง
ไปไปหาอาบน้ำเดี๋ยวสิเฮ็ดรอ มาฮอดแล้วก็สิเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเอ้ย
ละมกปลาก่อนเด้อพี่น้องเลย กลับมาคิด มกแซ่บๆมกหมอมกน้ำน้อยๆเอาเจาะ เอ้อกับว่าแม่นเอ้อปลา
ลูกกบลูกเขียดก็มันบ่ถือกับเอามาใส่กันอ้อมป้อมเด้อพี่น้องเอ้ย
มีท่านได้เบอร์มากรูดบ่ใช่
เฮ็ดจั่งซี้
เอาไฟตู้ก็พอจีเคยนี่นะเนาะ
เออ หยอกหยัง
เลยละครับพี่
บ้านพี่น้องฝนตกบ่ อยู่บ้านคำกังก็ ที่น้อยๆจักหน่อย
พ่อดินเปะนี่แหละพี่น้องฝนมัน
เราเป็นตาได้เฮ็ดไถนาอยู่บ่เฒ่า
เป็นตะไทยเฮาอยู่แต่ใหญ่อยู่หน้ามันแห้งกว่าในบ้านจักหน่อย
เราก็สิบ่ได้ไปไถขูดไว้ซะบ่
จังว่านี่ละมันฮอดยามเอิกนาละ
อืม ฮอดยามหว่านข้าวแล้วเด้ นี่นี่เห็นนี่ จะไปเหลียวหาที่เหลือ
เราไปทุบเสื้อโต๊ะเลยเดี๋ยว
นั่นนะแม่
แบบง่ายๆพี่น้องมาเนี่ยหมกป่า
ก็สิแซ่บอยู่เด้อ เผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม
เนี่ยตะไคร้
บักเขือเทศซอยใส่
ใส่เกลือจักหน่อย นั่นเดี๋ยวยาย
อันนี้บักเขือเทศ
โอ้หน่วยเดียวนี่บ่นี่
อืมแม่น ถ้วยเดียวนี่ก็ลองเบิ่งเถอะแล้วเจ้าก็จะเฮ็ดตอนหลงหลายแม่เนาะ
ว่า ว่ามัน บอกว่ามันลงหลายเนาะสามตอนเน้นๆไปเลย้
โอ ย
มกมกเสื้อหวกเสื้อลูกกบพร้อมเลยพี่น้องเลยมื้อนี้
แต่เบ็ดบ่ถึกแม่นอ่ะ
ว่าเสื้อเวทมีถือเอามามกกันนะว่ามกเสื้อเดียวกับป่านี่นะ
โอ้ย่างสิคักเด้อนี่นั่น เฮากินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็ลองเบิ่งส่ำนี้ถือว่าเลิศหรูเด้อเฒ่า
ลืมลืมใหญ่เห็นผักกระแยงสองเงาก็ลืมโจมมา
คือบ่เอามา
เดี๋ยวมื้อหน้าเราไปโคตรมาปลูก
โจมมาแหน่เด้อโจมมาใส่อั่นถังไว้
จากแรกเราปลูกหน้านี่มันเราได้กินบ่ใหญ่
เอาเฮาก็เชื่อน้ำล่ะเนาะ
มันกำลังเป็นยอดประมาณค่านิ้วมือนี่ อยู่
มันอยู่ใกล้น้ำบ่
เอออยู่ขอบน้ำยางเลยนะ
เอาเฮาก็โจมแล้วก็เอาอั่น กระถางใส่น้ำ
เสือเบ็ดแล้ว
คือเฮาเฮ็ดน่ะ
เสือเบ็ดแล้วไปย่างโคมหอมหินหลด
มันจมเด้
เดี๋ยวหาผักกระแยงตัวนี่สนุก
รอพอหน่อยจะไป เปิดแก๊สก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ ใส่แก๊สเด้อพี่น้องมื้อนี้
สวยแล้วพี่น้องดังไฟแล้วมีทันเนาะ
คือสิมืดๆเปิดไฟก่อนเด้อ
เปิดไม่ได้มืด
อี้ เสื้อน้ำหลายๆ
ประมาณนี้นะ สุกไว้ครับ
เอาเปิดแก๊สเข้าไปบัดนี้ มาทันสมัยนะนะ นั่นแหละเอาฝามาปิดบัดนี้ รอถ้ากินอย่างเดียวพี่น้องบัดนี้
ฝาหม้อมาปิดกันมา ว่าละเสื้อผ้าอีตู้แล้วได้ขับพี่น้องมันฟดมาหึงเติบละ หอม
โอ้ยหอมเด้อ
หอมปะ ฟดปลาเสื่อมพี่น้องเอาเบอร์มากูดจะไปเอาได้บางอย่าง เอามาเสิร์ฟกันนะ
เอาเอาเอาใส่ตู้กับพอดีงามๆ เราลมหลอดสายอีหยังก็ได้
เสิร์ฟมาพร้อมเดียวนี่แหละพี่น้อง แห้งครับมันกับฝนตกเมื่อวานนี่แหละครับพี่น้อง ตกกระตกมีแห้งแล้วพอดินเปะเออกระไคอยู่ พอได้ต้นไม้สดชื่นขึ้นมาจังหน่อย ต้นกล้วยจนตายโอ้ย
คนจักหน่อยนะคะมาปิดฝาไว้ซื่อๆ
เอาเขาล่นก็ได้หรอให้มันติดลงกัน
อืม
มันสั้นกันเนาะ โอ้มีติดท้อง
เอา รอน้ำแห้งจักหน่อยพี่น้อง
หมกปลาลำเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย
สุกแล้วเด้อพี่น้อง
เอาใหญ่
เอา เอาก็เอาตัวเอา
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดี มากินหมกปลาครับ
หมกปลาหมกฮวก
เอ้อปลา เออหมกหม้อครับพี่น้องเสือน้ำอเจาะ ว่าอ้อก็ว่าได้
เอาเอากินบัดทีนี้
เสียดายเสียดายลูกกบเอาก่อน
เสียดายเฮ็ดอิหยัง
ได้คำหนึ่ง ใจ
ปลาก็บ่
อะไรสักนี้ละ
ก็ถูกอยู่เดะล่ะพี่น้องพู้นน่ะบักอย่างคักพู้นเดะน่ะอื้อ
พี่น้อง อันนี้ก็ปิ้งไส้กรอก
อันนี้ก็ปิ้งไส้กรอกเด้อพี่น้อง
พี่น้องเลย
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
มันใหญ่ปางปิ้งไส้กรอกท่านี่บ่ปลาคือมีค่อยถือเบ็ดปะนะ
อย่าเว้า
มาแซ่บๆกันเด้อครับพี่น้อง
มันอยู่ในน้ำไผสิไปตรัสรู้อย่ามาหาตู่ผู้นั้นผู้นี้
ว่าไปซื้อนี่ละ
เออ เป็นใดเฒ่า
อืม แซ่บอ่ะ
ให้มันฝนตกแรงแรงจั่งไปใส่เด้อบัดทีนี้เด้อ
ถ้าเข้ากับเดือนนี้มันถือแล้วได้พี่น้องเดือน
แม่น
พฤษภาเนี่ย จำเสือน้ำโนโนกันนะ
ต้มไปลอยใส่บักเขือเทศ แซ่บอยู่เดะ หมกปลาหมกหยังนี่ต้องใส่บักเขือเทศเด้อพี่น้อง เอาจานไปตรงนำแหมแน่สิเอามือไปเดใส่เฮ็ดอิหยังโอ๊ย
ลืมข่าว มันสวยส่งหิวเข้าจังหน่อยแล้วพี่น้องจะสี่โมงแล้วเนี่ย
มันบ่แม่นดอก แปดโมงสองโมง <laughs> สิไปเสี่ยว
ตัวเย็นคือสูงเท่ากับ
โอ้ย
กายปลายย่าง
สี่โมงจั่งใดจะหาเว้าไป สองโมงนิดนิด
อืม
อืมผักบุ้งปลอดสารเด้อพี่น้อง
บุ้งก็จะมองเอ็ดกับเขานี่แหละพี่น้อง
มันซุ่มอยู่ไสมันก็เกิดอยู่หั้นผักบุ้งขาวแซ่บกรอบ อืมแนวบ่ติดมือเด้ออันนั้นหมูเด้อเฒ่า
นะ
อันนี้เป็นเนื้ออันหนึ่งนะ
ใส่กรอกหมูกัน
บ่มีดำเด้อข้อยปิ้ง
แซ่บอยู่หอม
เออ เฒ่าชายปิ้งมื้อนั้นแล้วว่า ห่อใบตองน้อยเนาะ จิ้มเนื้อบัดนี้
นี่ใส่กรอกเนื้อพี่น้อง แซ่บยมนะแห้งๆจังหน่อยจำน้ำพอคืนม่อนละ
พี่น้องผู้ใดอยากกินกับข้าวบ้านนอกก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย ต่างประเทศในประเทศ อย่างคัก ปลากดปลาเสื่อมบ่เฒ่า สามรายการอยู่ในหั้น
ปลากดปลาเสริมก็ลูกหวก
ลูกกบ
อืมผู้ไทยว่าลูกกบผู้ลาวว่าหวก ปลาเสริม อ่า ได้มาแกงสดๆนี่มันแซ่บถ้าได้ปลาเสริมปลากด
ดิ้นดุดักดุดักเลยว่ะ
เนื้อหวาน เอาท้ายดิ <coughs> ครับ ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับมื้อนี้ แกงปลากดเสิร์ฟปลาเสริมแล้วก็เสิร์ฟลูกกบครับพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆกันเด้อครับพี่น้องขอบคุณครับผมเดี๋ยวมาละเมิดปะใหญ่ปัง
ขอบคุณค่ะ